สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูยุพาวดีจันทบูรณ์จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่จำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ เราขึ้นบทใหม่แล้วนะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะวันนี้ และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นั้น ก็ไม่ต่างจากการเขียนและการอ่านจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เหมือนเหมือนกันเลย มาเรามาดูกันดีกว่าค่ะ อ่า เด็กๆลองดูนะคะว่า คุณครูมีลูกปิงปองกี่ลูก อ่านับเลย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหม คุณครูมี สิบ ลูก มีแถวละ ห้า ลูก ใช่ไหมคะ คุณครูมีทั้งหมด สิบ ลูก อ่า มาดูต่อเลยว่าคุณครูจะทำอะไร สิบ นะคะ เมื่อกี้เรานับได้ปิงปอง สิบ ลูก คุณครูก็จับมาใส่ในกล่อง อ่า ถ้าเด็กๆเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ ที่คุณครูจับใส่กล่องให้เด็กๆจำไว้เลยว่ามันมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ อ่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หนึ่งสิบ เอาใหม่นะ ถ้ามีลูกปิงปองที่คุณครูจับใส่กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าจับใส่กล่องแล้วมันเต็มแบบนี้นะ ให้ จำไว้ว่ามันคือ หนึ่งสิบ ถ้ามีสองกล่องก็คือ สองสิบ สองสิบ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง เด็กๆจำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อ่า ก็ยังอยู่ที่การอ่านและการเขียนตัวเลขเหมือนเดิมนะ อ่า ดูรูปที่หนึ่ง ดูภาพที่หนึ่ง เห็นไหม เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าลูกปิงปองสีม่วงๆที่คุณครูจับใส่กล่องสี่เหลี่ยมไว้ เห็นไหมคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสิบ ใช่ไหมลูก อ่า เท่ากับหนึ่งสิบ หรือว่าสิบนั่นเอง แล้วเด็กๆดูสีแดงๆ มีกี่เม็ด มีกี่ลูก มีลูกปิงปองกี่ลูกคะ หนึ่งลูก อ่า ก็แทนจำนวนหนึ่ง นะคะ แทนจำนวนหนึ่ง เห็นไหม ข้างหน้าคือหนึ่งสิบ คุณครูก็เขียนไว้ว่า หนึ่งสิบ อ่า ข้างหลังมีเม็ดเดียว ก็คือตัวนี้ เห็นไหม ก็คือตัวนี้นะ เม็ดเดียว อ่า หนึ่งสิบ คืออันนี้ นี่ สีม่วงคืออันนี้ หนึ่งสิบ กับหนึ่งหน่วย เห็นไหมคะอ่าแล้วจะเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกตัวเลขฮินดูอาราบิกหรือเลขอาราบิกเลขอาราบิกก็คือเลขฝรั่งนั่นเองก็เขียนแทนด้วย หนึ่งกับหนึ่ง สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งหรือสิบเอ็ดมีหนึ่งนำหนึ่งแล้วแต่เราจะอ่านนะคะแล้วแต่เราจะท่องเพื่อให้เกิดความที่เราจำได้ เด็กๆเอาใหม่นะเลขสิบเอ็ดมีหนึ่งนำหนึ่งเห็นไหมหนึ่งอยู่ข้างหน้านำเลขหนึ่งตัวข้างหลัง หนึ่งตัวหน้ามีค่าเท่ากับสิบ หนึ่งตัวหลังก็คือตัวนี้นะคะตัวหลักหน่วย อ่ะเลขสิบเอ็ดมีหนึ่งนำหนึ่งพอเป็นเลขไทยก็เขียนแบบนี้ค่ะ แล้วตัวหนังสือเขียนอย่างไรเอ่ย สออีบอสิบอเอดอเอ็ดเอ็ดไม่ไต่คูเอ็ด สิบเอ็ด เด็กๆอ่านใหม่นะสออีบอสิบอเอดอเอ็ดเอ็ดไม่ไต่คูเอ็ดสิบเอ็ด มีตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยและตัว หนังสือนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะเห็นไหมมีหนึ่งนำสิบอ่ามีสิบนำหนึ่งอ่าสิบก็คือเลขหนึ่งนั่นเองอยู่ข้างหน้าหนึ่งนำหนึ่ง นะคะเขียนอาราบิกเขียนไทยแล้วก็ตัวหนังสือเขียนได้แบบนี้นะเด็กๆจำไว้นะคะ ดูจำนวนต่อไปสีม่วงม่วงคือ สิบเหมือนเดิมอ่าคุณครูก็เขียนสิบเหมือนเดิมข้างหลังมีกี่ลูกมีลูกปิงปองกี่ลูกมีสองคุณครูก็แทนด้วยเลขอะไรคะ เห็นไหม อ่าแทนด้วยเลขสอง หนึ่งสิบกับสองหน่วย ข้างหน้าหนึ่งสิบเราก็นับเป็นหนึ่งสิบข้างหลังมีกี่มีกี่ลูกเราก็นับจำนวนนั้นออกมานะคะ สิบสองมีหนึ่งนำสอง เขียนเป็นเลขไทยก็เขียนแบบนี้นะคะแล้วตัวหนังสือล่ะสออีบอสิบสอองอสองสิบสอง เราไม่เขียนว่าหนึ่งสองนะคะ สิบสองนะเราเขียนว่าสิบสองเดี๋ยวเราไปดูจำนวนต่อไปกันดีกว่าค่ะ จำนวนต่อไปนะคะ เหมือนเดิมสีม่วงคือ สิบนั่นเองเห็นไหมสีม่วงคือสิบข้างหลังมีกี่เม็ดคะ มีสามมีลูกปิงปองอยู่สามลูกอ่าก็จะเป็นหนึ่งสิบกับสามหน่วยเขียนเป็นเลขอาราบิกก็หนึ่งนำสามนะคะหนึ่งนำสามเขียนเลขไทยก็เขียนแบบนี้นะเขียนเหมือนกันเลยหนึ่งกับสามตัวหนังสือก็สออีบอสิบสออามอสามสิบสาม จำนวนหนึ่งสิบเราแทนด้วยคำว่าส สิบ ถ้าเป็นตัวเลขเราก็แทนเป็นหนึ่งอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือเราก็เขียนว่าสออีบอสิบเราไม่เขียนว่าหนึ่งสิบสามนะคะเราเขียนว่าสออีบอสิบสออามอสามเลย โอเคไหมคะโอเคแล้วคุณครูไปต่อนะ ต่อไป มีสิบกับเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าก็จะเป็นหนึ่งสิบกับสี่หน่วยนะคะเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกก็เป็น หนึ่งนำสี่ สิบสี่มีหนึ่งกับสี่อ่า แล้วก็เลขไทยก็เขียนแบบนี้นะคะเราเคยเขียนมาแล้วจำนวนหนึ่งถึงสิบเขียนเหมือนกันเลยแค่เอามันมารวมกันให้ถูกที่แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปตัวหนังสือก็เขียนเป็นสออีบอสิบสออีสีสีไม่เอกสี่สิบสี่ค่ะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะ คุณครูไปต่อนะคะ อ่าต่อไปมีสีแดงมีสีแดงกี่ ลูกคะปิงปองมีนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามีห้า หนึ่งสิบกับห้าหน่วยเห็นไหมคะหนึ่งสิบกับห้าหน่วยเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรเอ่ย ก็หนึ่งนำห้าตัวเลขไทยก็เช่นกันนะคะตัวหนังสือล่ะตัวหนังสือก็ต้องเป็นสออีบอสิบหออาหาหาไม่โทห้า ใส่วรรณยุกต์ให้ถูกนะวรรณยุกต์ก็คือไม้โทอยู่บนเลขห้านะคะไม่ใช่อยู่ที่สระอานะเด็กๆเขียนให้ถูกที่นะคะ อ่าจำนวนต่อไปคืออะไรเอ่ย นับสีแดงค่ะนับสีแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกอ่าตัวข้างหน้าคือสิบก็จะเป็นหนึ่งสิบกับหกหน่วย ใช่ไหมเรานับสีแดงได้หกก็ตอบว่าหกหน่วยอ่าเลขอาราบิกก็จะเป็นสิบ หกก็คือหนึ่งนำหกเลขไทยก็เช่นกันนะคะเขียนแบบนี้นะ ต่อไปตัวหนังสือเขียนอย่างไรสออีบอสิบหอโอกอหกสิบหก เด็กๆออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ ไปต่อดีกว่าค่ะ อ่านับสีแดงเลยค่ะนับสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าหนึ่งสิบกับเจ็ดหน่วยเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็ หนึ่งนำเจ็ดเลขไทยก็เช่นกันเลขเจ็ดแบบนี้นะคะตัวหนังสือล่ะสออีบอสิบจอ เอดอเจ็ดเจ็ดไม้ไต่คูเจ็ดนะมีไม้ไต่คูด้วยนะเลขแปดตัวน้อยข้างบนนี่เรียกว่าไม้ไต่คูนะคะเด็กๆอ่าต่อไป นับสีแดงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ก็คือ หนึ่ง สิบ กับแปดหน่วย เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกก็เป็นหนึ่งกับแปด เห็นไหมเลขไทยก็เช่นกัน แต่ต้องห้ามปนกันนะ ห้ามเอาเลขหนึ่งสูงๆแบบนี้นะ อ่า ต้องเขียนให้ถูก อันไหนเลขไทย อันไหนเลขอาราบิก เด็กๆต้องจำด้วยนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือก็เขียนเป็นสออีบอสิบปอแอดอแปดสิบแปดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่า ต่อไป สิบแปด แล้วเท่าไหร่คะ นับสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะเป็นหนึ่งสิบกับเก้าหน่วย เขียนเลขอาราบิกก็เป็นหนึ่งกับเก้า เลขไทยก็เช่นกัน ตัวหนังสือล่ะ สออีบอสิบกอเอาเกาเกาไม่โทเก้าสิบเก้า อ่า ต่อไปเด็กๆนับเลยค่ะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้ามี ถ้ามีสีม่วงแล้วใส่กล่องแบบนี้ ให้นับเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบ อ่า ตอนนี้เด็กๆดูซิมีอยู่กี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งกล่องคือสิบแล้วใช่ไหม สองกล่องก็คือสอง สิบ สอง สิบ อ่า คุณครูก็เขียนเลย สอง สิบ กับศูนย์ อันนี้ไม่มีเห็นเปล่า อันสีแดงไม่มีก็ใส่เลขศูนย์ไว้ ก็จะเป็นสอง สิบ กับศูนย์หน่วยนั่นเอง อ่า พอเขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ สองอยู่หลักสิบก็เอาสองมาไว้ข้างหน้า ศูนย์อยู่ข้างหลังก็เอาศูนย์มาเขียนด้านหลัง กลับมาดูที่สิบเก้าใหม่ เห็นไหม สิบเก้า หนึ่งอยู่ข้างหน้า เก้าตัวนี้ก็มาอยู่ข้างหลังนะคะ เห็นไหม หนึ่งอยู่ข้างหน้า คือหลักสิบก็เขียนไว้ อ่า เลขเก้าเป็นหลักหน่วยก็มาอยู่ข้างหลัง อ่า แบบนี้ อันนี้ก็เช่นกัน เช่นกันเลย สองอยู่หลักสิบ สองก็มาอยู่ข้างหน้า ศูนย์อยู่หลักหน่วย หลักหน่วยก็ต้องอยู่ข้างหลัง เห็นไหม เด็กๆอย่าจำมันสับกันนะ ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบ มีสองกับศูนย์นั่นเอง เห็นไหม พอเป็นเลขไทยก็เช่นกัน ก็เอาเลขสองไว้ข้างหน้า เลขศูนย์อยู่ข้างหลัง เวลาอ่านเราไม่อ่านว่าสองสิบนะ เราอ่านว่ายออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบ ยี่สิบ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง ยออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบ ยี่สิบ นะคะ สองอยู่หลักสิบก็อ่านว่ายี่สิบ ถ้าสามก็อ่านว่าสามสิบ เข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจแล้ว เราไปต่อกันค่ะ อ่าเด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อย ช่วยคุณครูนับดินสอหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ามีสิบสอง คุณครูจะเขียนเป็นเลขอาราบิกได้อย่างไร ก็ต้องมีเลขหนึ่งนำหน้า เลขสองตามหลังคือสิบสอง ถูกไหมคะ อ่า สิบสอง ถูกต้อง แล้วตัวเลขไทยล่ะเขียนอย่างไร ก็เขียนเหมือนกันเลย หนึ่งอยู่หน้า สองอยู่ข้างหลัง ตัวหนังสือเขียนเป็น สออีบอสิบ สอองอสอง สิบสอง ค่ะ อ่า เด็กๆทำได้แบบนี้หรือยัง จำได้แล้วนะ ถ้าจำได้แล้ว เราไปทำภารกิจกันดีกว่า ภารกิจวันนี้ของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปจบแล้ว ให้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบสาม การเขียนและการอ่านจำนวน ตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เด็กๆเปิดแล้วลงมือทำได้เลยนะ ทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งคุณครูในอัลบั้ม คุณครูรอให้คะแนนเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ